ในขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้นะครับก็พยายามจะมีการปัดฝุ่นช้อปดีมีคืนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นายธนวรรธน์ พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุลาถึงธันวาเนี่ยนะฮะถ้ารัฐบาลสามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกระลอกหนึ่งผ่านโครงการช้อปดีมีคืน ก็จะเป็นการเจาะเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อภายใต้วงเงินในการใช้จ่าย 30,000 บาทนั้นจะเป็นเครื่องมือในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่ารัฐบาลจะสูญเสียการจัดเก็บรายได้จากภาษีประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ล้านบาทแต่จะมีเงินหมุนเวียนในระบบประมาณ 50,000 ล้านบาทถือว่าคุ้มครับขณะที่ทั้งปีนี้เศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นแน่นอนโดยเห็นสัญญาณจากการท่องเที่ยวที่จากสถิติพบว่าตอนนี้แต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากว่า 100,000 คนอันนี้หมายถึงต่างชาตินะฮะจะทำให้เงินสะพัดทั้งกลางวันกลางคืนส่วนปีนี้ก็มั่นใจว่า GDP ประเทศไทยนั้นอยู่ในกรอบ 3-3.5% ส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เมื่อคืนนี้ประกาศออกมาเรียบร้อยครับลดตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจโลกในปีหน้าลงอีกครับจาก 2.9 เหลือ 2.7% นับเป็นการปรับลดครั้งที่ 4 ติดต่อกันและเป็นการขยายตัวที่อ่อนแอต่ำสุดในรอบ 2544 เป็นต้นมานะครับเนื่องจากว่าเงินเฟ้อยังสูงต่อไปการขึ้นดอกเบี้ยเองก็ถือว่าขึ้นต่อไปพร้อมเตือนครับว่าภาวะเลวร้ายที่สุดนั้นยังมาไม่ถึงนะครับและประชาชนจำนวนมากจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้าซึ่งจะมีประมาณ 33% ของทั่วโลกครับ